เฮ็ดหยังนั่น หือ เฮ็ดหยัง แต่ละมื้อแต่ละเว็นดื้อคัก เฮ็ดหยัง ว้าย ลักกล้วยแล้วบัดนี้ ว้าย ว้าย อึ๊บ โอ้ เก่ง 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 เป็น เป็นเนาะ ข้างนี้เนาะ น่ะ ตกแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เบิดสามหน่วยแล้ว พอแล้ว นี่ เอ้ย <laughs> มาต่ำโพดบ่ พอละเด้อ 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 มันฝาด พอแล้ว มันสิแค้นตาย พอแล้ว พอ <laughs> มัดใหม่ก่อน มัดใหม่ก่อน